ข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์วันนี้มีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจ ทั้งเหตุการณ์ชุมนุมของชาวม็อบสวนยาง การเยียวยาผู้เสียหายจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมือง การปรับครม.และเหตุการณ์สะเทือนขวัญ เมื่อแก๊งค้ายาบ้าฆ่าโหดผู้กองสุทธิสาร มาเริ่มกันที่เหตุการณ์ผู้กองสน.สุทธิสารสละชีพสังเวยแก๊งยาเสพติดหลังไปล่อซื้อยาบ้าในซอยลาดพร้าว 48 โดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐระบุว่าแก๊งยาโคตรโหดฆ่าร้อยตำรวจเอกชนลากสยดสยองส่วนพาดหัวข่าวรองเป็นเรื่องปปง.ประสานกองปราบออกหมายจับหน้าม้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เจ้าของบัญชี 85 คนข้อหาร่วมกันฟอกเงินและเรื่องปัญหาม็อบยางพารารัฐมนตรีเกษตรยังไม่ได้รับปากชาวสวนยางภาคใต้จะดันราคายางให้ได้กิโลกรัมละ 120 บาทลั่นค่าให้ตายก็ไม่ได้ยางโลละ 120 บาทมาต่อกันที่หนังสือพิมพ์มติชนโดยวันนี้มติชนให้น้ำหนักกับเรื่องของการปรับครม.โดยระบุว่ารัฐมนตรีระทึกเลิกตรุษจีนปูปรับครม.วรรณรัตน์ป่วยเปลี่ยนตัวสำหรับพาดหัวข่าวรองเป็นเรื่องของคลิปที่ว่อนใน YouTube กับเหตุการณ์ข้าราชการ C7 กรมศุลตบบ้องหูเจ้าหน้าที่สนามบินสุวรรณภูมิโดยระบุว่ากรมศุลเต้นตั้งกรรมการสอบเด้ง C7 บ้องหูพร้อมตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงสรุปผลใน 30 วันมาต่อกันที่หนังสือพิมพ์ข่าวสดที่ให้น้ำหนักไปที่เรื่องแก๊งค้ายาบ้าฆ่าผู้กองสน.สุทธิสารโดยระบุว่าแก๊งยาบ้าซิ่งชนร้อยตำรวจเอกคาที่ล่าระทึกกลางกรุงส่วนพาดหัวข่าวรองเป็นเรื่องของการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมโดยระบุว่าแดงพอใจรัฐเยียวยาศพ 7.75 ล้านและประเด็นการปรับครม.ที่คาดว่าจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้ามาปิดท้ายกันที่หนังสือพิมพ์เดลินิวส์โดยเดลินิวส์ให้น้ำหนักกับกรณีคลิปข่าว C7 โดยระบุว่าเด้งเข้ากรุเชือดวินัยซ้ำ C7 มือไวบ้องหูเจ้าหน้าที่สุวรรณภูมิส่วนพาดหัวข่าวรองเป็นเรื่องการเปิดโปงขบวนการล่าช้างป่าโดยมีการเผยเอกสารลับกรมอุทยานแฉทำกันเป็นขบวนการมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังและทำมานานนับ10 ปีและปิดท้ายด้วยแก๊งยานรกซิ่งพุ่งชนสลดร้อยตำรวจเอกพลีชีพ กลับมาติดตามประเด็นข่าวหน้าหนึ่งได้ที่นี่กับ bangkokvoice.com ค่ะ